ถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์เกาหลี คงจะทราบกันดีว่ามีการนำเสนอมุมมองอาชีพต่างๆหลากหลายผ่านทางซีรีส์ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหมอ อัยการ ทนายความ แต่วันนี้ Diary Talk มีหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจอยากนำเสนอ นั่นก็คือ โปรไฟเลอร์ หรือนักวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากร จากซีรีส์เกาหลีเรื่อง Through the Darkness เจาะปมลึกจิตปีศาจ อาชีพนี้เป็นอย่างไรและมีความสำคัญขนาดไหน วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ Through the Darkness เจาะปมลึกจิตปีศาจ เป็นซีรีส์แนวจิตวิทยาอาชญากรรม นำแสดงโดยคิมนัมกิล จินซอนกยู และคิมโซจิน นักแสดงมากความสามารถ โครงเรื่องดัดแปลงมาจากหนังสือเรื่อง Those Who Read the Mind of Evil ซึ่งตีพิมพ์ในปี 2018 เป็นหนังสือของควอนอินยง โปรไฟเลอร์หรือก็คือนักวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากรคนแรกของเกาหลีใต้ ที่เขียนร่วมกับโกนามู นักเขียนอัตชีวประวัติผู้มากประสบการณ์ ซีรีส์เรื่องนี้นำเอาคดีต่างๆที่เคยเกิดขึ้นจริงในสังคมเกาหลี มาเล่าผ่านการทำงานของโปรไฟเลอร์ โดยได้รับเกียรติจากควอนอินยง ที่ได้ลงมาแบ่งปันประสบการณ์การทำงาน และเป็นที่ปรึกษาให้กับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเองเลยค่ะ ควอนอินยง คือแรงบันดาลใจในการสร้างซีรีส์ Through the Darkness เขาไม่ได้เป็นโปรไฟเลอร์มาตั้งแต่แรกค่ะ แต่เริ่มจากการทำงานเป็นตำรวจสายสืบ จนในช่วงปี 1990 มีเหตุอาชญากรรมเกิดขึ้นมากมายในกรุงโซล รวมถึงหลายคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่จับคนร้ายไม่ได้ ทำให้ในปี 2000 ควอนอินยง ได้รับเลือกให้ทำงานเป็นโปรไฟเลอร์คนแรกของเกาหลีใต้ และนับตั้งแต่นั้นมา เขาก็มีส่วนร่วมในการไขคดีฆาตกรรมต่างๆ รวมถึงได้พูดคุยวิเคราะห์อาชญากร เช่นจองนัมกยู ยูยองซอน และคังโฮซุน เป็นต้น และแม้ว่างานในหน้าที่จะทำให้เครียด แต่ควอนอินยง ก็ได้ทำหน้าที่โปรไฟเลอร์อย่างเต็มความสามารถจนกระทั่งเกษียณอายุราชการค่ะ โปรไฟเลอร์ หรือนักวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากร มีหน้าที่รวบรวมสถิติรูปแบบการก่อเหตุของคนร้าย วิเคราะห์ภาพหลักฐานในที่เกิดเหตุ วิเคราะห์คำให้การ ในคดีที่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่เพียงพอ และนำความรู้ด้านจิตวิทยา มาทำความเข้าใจกับความคิดและปัจจัยต่างๆ จากการวิเคราะห์ทำให้ควอนอินยง รู้ว่าฆาตกรจะมีความผิดปกติของบุคลิกภาพซึ่งอาจเกิดจากยีน บาดแผลในวัยเด็ก ความหลังฝังใจ หรือด้วยสภาพแวดล้อมที่พวกเขาเติบโตมา คนเหล่านี้มักรู้สึกว่าพวกเขาถูกตัดขาดออกจากสังคม รู้สึกแปลกแยก โดดเดี่ยว จนในที่สุดสิ่งเหล่านี้ได้หล่อหลอมคนหนึ่งคนให้กลายเป็นฆาตกร และหันกลับมาทำลายเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง โดยโปรไฟเลอร์มีกระบวนการทำงานสืบสวนร่วมกับทีมสายสืบ และลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยพิสูจน์หลักฐาน เพื่อยับยั้งการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นอีกในอนาคตค่ะ มาดูทางฝั่งประเทศไทยกันบ้างดีกว่าค่ะ เรามาทำความรู้จักกับตำรวจหญิงไทยที่เรียนปริญญาเอกด้านจิตวิทยาการสืบสวน เธอคือพันตำรวจโทหญิงณัฐิกา กีรติธรรมกฤต ปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมากว่า 10 ปี และเธอลางานเพื่อมาศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาจิตวิทยาการสืบสวน ณ มหาวิทยาลัยฮัดเดอร์สฟิลด์ ประเทศอังกฤษค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำให้พันตำรวจโทหญิงณัฐิกามาเรียนด้านนี้ สืบเนื่องจากระหว่างปี 2553 ถึง 2558 ประเทศไทยมีคดีข่มขืนต่อเนื่อง ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสาคร และจังหวัดนครปฐม รวมทั้งสิ้น 10 คดี ซึ่งพฤติการของผู้กระทำผิดในคดีมีความคล้ายคลึงกัน และผลการพิสูจน์ DNA พบว่าผู้ก่อเหตุทั้ง 10 คดี เป็นบุคคลคนเดียวกัน แต่แล้วจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่สามารถจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้ แม้เธอจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำคดี แต่คดีนี้ก็เป็นแรงผลักดันให้เธอเกิดความสนใจ เกี่ยวกับการทำสารบบพฤติกรรมอาชญากร ซึ่งเป็นการนำหลักการทางจิตวิทยา ที่เธอมีพื้นฐานอยู่แล้วในระดับปริญญาตรีและโท มาใช้วิเคราะห์พฤติกรรมคนร้าย เพื่อให้คาดการณ์ลักษณะของคนร้าย และจำกัดวงผู้ต้องสงสัยให้แคบลง ช่วยให้การสืบสวนของตำรวจทำได้ง่ายขึ้น จนนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำผิดตัวจริงได้ในที่สุด พันตำรวจโทหญิงณัฐิกา จึงหวังจะนำความรู้ที่ได้เรียนมานี้นำมาช่วยไขคดีอาชญากรรมต่อเนื่องในประเทศไทย และพัฒนางานสืบสวนสอบสวนของตำรวจไทยให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ ตำรวจไทยก็เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวน และอยากรู้ว่าแต่ละคดีในซีรีส์เรื่องนี้เป็นอย่างไร สามารถติดตามผลงาน Through the Darkness เจาะปมลึกจิตปีศาจได้ทางวิวหรือ Netflix แต่แอดไม่ขอสปอยนะคะ เพื่ออรรถรสในการรับชม จะได้รู้เท่าทันอาชญากรและปกป้องชีวิตของเราเอง ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ หรือถ้าเพื่อนๆถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Diary Talk ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ